สวัสดีนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะสรุปนะคะเรื่องเกี่ยวกับเคมีของซีเรียลนะคะหรือเคมีของธัญชาตินั่นเองนะคะ เวลาที่ครูพูดถึงธัญชาตินะคะหรือว่าซีเรียลนะคะครูจะหมายถึงพืชตระกูลข้าวนะคะพืชตระกูลข้าวก็ได้แก่ข้าวเจ้าข้าวสาลีนะคะข้าวบาเล่ข้าวโพดนะคะพวกเนี้ยทั้งหลายแหละนะคะครูจะรวมอยู่ในซีเรียลทั้งหมดเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็มาข้ามไปเนาะนะมารู้จักกับองค์ประกอบทางเคมีนะคะของพืชตระกูลข้าวกันก่อนนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยในซีเรียลนะคะมันก็จะมีองค์ประกอบทางเคมีหลักๆอยู่ด้วยกัน3ตัวด้วยกันนะคะ1ก็คือคาร์โบไฮเดรต2คือโปรตีนและ3ก็คือไขมันนะคะส่วน4นี่ก็คืออื่นๆนะคะ other ก็คือนอกเหนือจาก3ตัวเนี้ยนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนาะเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะคะว่าในพืชตระกูลข้าวหรือในซีเรียลเนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่มีอยู่ก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่มีอยู่นั้นนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3แบบด้วยกันก็คือมี starch มีเซลลูโลสแล้วก็มีน้ำตาลนะคะน้ำตาลที่มีอยู่ก็อาจจะเป็นกลูโคสฟรุกโตสมอลโตสหรือว่าซูโครสเป็นต้นนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในซีเรียลนะคะก็จะเน้นหนักไปตรง starch นั่นเองนะคะเพราะงั้นเดี๋ยวครูจะเจาะลึกตรง starch เลยนะคะจริงๆเด็กๆเรียนเรื่อง starch มาแล้วนะคะถือว่าเรามาทบทวนแล้วกันนะคะดูซิว่าเด็กๆจะยังพอจำได้ไหมนะคะ starch นั้นนะคะจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดโฮโมโพลีแซคคาไรด์นะคะคำว่าโฮโมโพลีแซคคาไรด์เนาะมันก็จะหมายถึง คาร์โบไฮเดรตนะคะที่มีสายยาวๆประกอบไปด้วยหน่วยย่อยเพียงหน่วยเดียวเพียงชนิดเดียวเท่านั้นอย่าพูดว่าหน่วยเดียวพูดผิดนะคะต้องบอกว่าประกอบไปด้วยหน่วยย่อยเพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะคะที่เราเรียกว่าหน่วยย่อยตัวนั้นก็คือเจ้ากลูโคสนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น starch นั้นมันเป็นโฮโมโพลีแซคคาไรด์ที่ประกอบไปด้วยหน่วยย่อยก็คือกลูโคสนั่นเองนะคะ starch แบ่งออกเป็น2ประเภทเนาะก็คืออะไมโลสและอะไมโลเพกตินนะคะแตกต่างกันอย่างไรนะคะถ้าเป็นอะไมโลสนะคะมันก็จะประกอบไปด้วยกลูโคสมาต่อกันด้วยพันธะแอลฟา 1,4 glycosidic bond ผลก็คือมันจะทำให้ อะไมโลสนั้นมีโครงสร้างที่มีลักษณะที่เป็นเส้นตรงนะคะในขณะที่อะไมโลเพกตินนั้นมันจะประกอบไปด้วยกลูโคสเหมือนกันนะคะแต่เป็นกลูโคสที่มาต่อกันด้วยพันธะแอลฟา 1,4 glycosidic bond และพันธะแอลฟา 1,6 นะคะ glycosidic bond ผลก็คือมันจะทำให้เจ้าอะไมโลเพกตินเนี่ยมีลักษณะที่เป็นกิ่งก้านสาขานะตรงที่เป็น 1,4 มันก็จะเป็นเส้นตรงแต่ตรงที่เป็น 1,6 ก็คือจะทำให้มันเกิดกิ่งก้านขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูเขียน รูปภาพอย่างง่ายๆนะคะเราจะแทนเนาะเจ้าอะไมโลสด้วยลักษณะที่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะในขณะที่อะไมโลเพกตินนะคะเราจะแทนด้วยลักษณะที่เป็นกิ่งก้านแบบนี้นะคะ อ่ะนี้โดยปกติแล้วอะไมโลสและอะไมโลเพกตินเนี่ยเวลาเรามักจะพบนะคะต้องบอกว่าเราจะพบมันอยู่ในลักษณะของเม็ดสตาร์ชนะคะหรือที่เราเรียกว่า starch granule คือมันจะรวมตัวกันอยู่เป็นเม็ดนั่นเองนะคะซึ่งลักษณะการรวมตัวนะคะของอะไมโลสและอะไมโลเพกตินที่อยู่ในเม็ดสตาร์ชเนี่ยมันจะมีการจัดเรียงตัวนะคะจากจุดกึ่งกลางออกไปนะคะซึ่งจุดกึ่งกลางเนี่ยเราจะเรียกว่า hilum นะคะ HILUM นะคะ hilum ก็คือจุดกึ่งกลางของเม็ดสตาร์ชนั่นเองนะคะเวลามันเรียงตัวครูจะเขียนไดอะแกรมง่ายๆแบบนี้นะคะให้เด็กๆดูเนาะอันนี้วงกลมๆของครูก็คือแทน starch granule หรือเม็ด starch นั่นเองนะคะแล้วมันก็จะเรียงตัวจากจุดกึ่งกลางออกไปนะคะเส้นสีชมพูอันนี้คืออะไมโลสนะคะก็คือเป็นเส้นตรงเส้นสีแดงอันนี้คืออะไมโลเพกตินนะคะเห็นไหมนะมันก็จะมีลักษณะที่เป็นกิ่งก้านแบบนี้นะคะทีนี้เวลาที่มันมาเรียงตัวกันเนาะเวลาที่เราเอาเม็ด starch granule เนี่ยไปส่องด้วยแสง polarized light นะครูไม่พูดแล้วนะว่าแสง polarized light คืออะไรนะคะเราเรียนกันมาเยอะแล้วนะคะ เวลาที่เราเอา starch granule ไปส่องด้วยแสง polarized light นะคะผลก็คือจะทำให้เกิดลักษณะที่เป็นกากบาทเกิดขึ้นนะคะคือส่องไปปั๊บเนี่ยจะเห็นลักษณะเป็นกากบาทนะคะซึ่งไอ้กากบาทอันนี้ที่เกิดขึ้นนะมันมีชื่อเรียกเฉพาะนะคะเราจะเรียกมันว่า bifringent นะคะ bifringent นะคะก็คือลักษณะกากบาทนะคะเวลาที่เราส่องเม็ด starch granule นะคะด้วยแสง polarized light นั่นเองนะคะทีนี้ starch แต่ละประเภทเนาะ starch granule แต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของไอ้เจ้า bifringent หรือกากบาทเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นรูปนี้นะคะก็แสดงลักษณะกากบาทเนาะหรือ bifringent ของ แป้ง potato นะคะแป้งมันฝรั่งนะคะส่วนอันนี้ก็ของ maize นะคะ maize ก็คือข้าวโพดนั่นเองนะคะส่วนอันนี้นะคะก็คือ wheat นะคะ wheat ก็คือแป้งสาลีนะคะเด็กๆจะเห็นว่าเฮ้ย starch granule ของแป้งทุกชนิดเลยนะคะจะมีลักษณะ bifringent หมดเลยนะคะแบบนี้นะคะ ถัดจาก starch นะคะสิ่งที่เราควรจะต้องรู้จักนะคะที่มีอยู่ใน ซีเรียลก็คือโปรตีนนะคะ เด็กๆต้องรู้ไว้นิดนึงนะคะว่าโปรตีนที่มีอยู่ในซีเรียลนั้นจะเป็นโปรตีนชนิด incomplete protein นะคะ incomplete protein หมายถึงอะไรนะคะ complete แปลว่าสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น incomplete ก็คือไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ โปรตีนที่อยู่ในซีเรียลจะเป็นโปรตีนไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยไม่ครบทุกตัวนะคะ กรดอะมิโนที่มีอยู่น้อยหรือแทบไม่มีเลยนะคะในซีเรียลก็คือไลซีนนั่นเองนะคะ ไลซีนจะมีอยู่น้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่กินมังสวิรัตินะคะ ถ้าจะกินแต่ข้าวอย่างเดียวเนี่ยนะคะ ก็จะก่อให้เกิดปัญหาว่า คุณจะขาดนะคะไลซีนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องกินโปรตีนจากแหล่งอื่นร่วมด้วย อย่างเช่นโปรตีนจากถั่ว เป็นต้นนะคะ ซึ่งในถั่วนั้นก็จะมีไลซีนนะคะ อ่ะทีนี้มาดูชนิดของโปรตีนที่มีอยู่ในซีเรียลที่เด็กๆน่าจะต้องรู้จักนะคะ ตัวแรกก็คือซีนนะคะ ZEIN ซีนนะคะซีนนั้นเป็นโปรตีนที่พบในข้าวโพดนะคะ ในขณะที่ไกลเอดินและกลูเตนินนะไกลเอดินและกลูเตนินเนี่ยเป็นโปรตีนที่พบในข้าวสาลีนะคะทำไมเด็กๆจะต้องรู้จักตัวนี้ตัวนี้สำคัญมากนะไกลเอดินกับกลูเตนินเนี่ยสำคัญมากเพราะอะไร เพราะว่า เวลาที่เรา ผสมน้ำลงไปนะคะในข้าวสาลีในแป้งสาลีเนี่ยนะคะ เจ้าไกลเอดินนะคะและกลูเตนินเนี่ยมันจะเกิดการรวมตัวกันนะคะเกิดการสร้างพันธะ disulfide bond นะคะเกิดการสร้างพันธะซึ่งกันและกันนะคะทำให้เกิดเป็นโปรตีนที่เราเรียกว่ากลูเตนนะเป็นโปรตีนที่เราเรียกว่ากลูเตนมันจะเป็นลักษณะของโปรตีนที่มีความแข็งแรง สามารถกักเก็บอากาศไว้ในโครงสร้างได้นะคะซึ่งเนี่ยแหละทำให้เกิดลักษณะเฉพาะตัวนะคะของผลิตภัณฑ์ขนมอบทั้งหลายแหละนะคะอย่างเช่นพวกขนมปังพวกเค้กอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะตัวนี้สำคัญนะโปรตีนตัวนี้นะคะกลูเตนที่มีอยู่ในแป้งสาลีนั่นเองนะคะ ต่อเนาะนะคะนี่เราลองมาดูการเปลี่ยนแปลงของซีเรียลนะคะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวมานะคะการเปลี่ยนแปลงเด่นๆเลยเนาะครูก็เลือกมาให้เด็กๆนะคะที่จะต้องรู้จักเนาะหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของ starch นะคะ starch นั้นนะคะเมื่อเราเก็บ ข้าวไว้นานขึ้นนะคะเมื่อเราเก็บข้าวไว้นานขึ้นเราพบว่า starch นั้นจะมีความแข็งแรงมากขึ้นคือเม็ด starch granule มันจะแข็งแรงมากขึ้นนะคะทำให้น้ำเนี่ยซึมผ่านเข้าไปเนี่ยได้ยากขึ้นมันก็จะเป็นการลดการพองตัวของ starch granule ลงนะคะรวมถึง เมื่อเราเก็บไปนานขึ้นเนี่ยนะคะอะไมโลสที่อยู่ใน starch granule เนี่ยมันสามารถออกมาทำปฏิกิริยากับกรดไขมันที่มีอยู่ใน starch ที่มีอยู่ใน ข้าวได้นะในเม็ดข้าวนะคะมันจะมีกรดไขมันอยู่นะคะแล้วอะไมโลสเนี่ยมันจะมาทำปฏิกิริยากับไอ้เจ้า กรดไขมันเหล่านั้นนะคะผลคืออะไรผลก็คือจะทำให้ เวลาที่เราหุงข้าวเก่าข้าวที่เก็บไว้นานๆนะคะการเกิดเจลของข้าวเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะคะเพราะว่าการเกิดเจลของข้าวเนี่ยมันสัมพันธ์กับไอ้เจ้าปริมาณอะไมโลสนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามันสัมพันธ์กับอะไมโลสยังไงนะคะ อ่ะนอกเหนือจากตัวเม็ด starch granule นะคะแข็งขึ้นนะคะเกิดเจลลดลงแล้วนะคะตัวที่ตามมาก็คือตัวของไขมันนะคะกรดไขมันที่มีอยู่ใน ซีเรียลนะคะมันจะเกิดปฏิกิริยา 2 ปฏิกิริยาด้วยกัน ก็คือเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสกับออกซิเดชันถ้าเกิดการไฮโดรไลซิสก็คือเกิดการย่อยเนาะไตรกลีเซอไรด์เกิดการย่อยแล้วกลายเป็นกรดไขมันอิสระนะคะกับเกิดปฏิกิริยาลิปิดออกซิเดชันนะคะซึ่งเป็นปฏิกิริยาการเหม็นหืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้ข้าวเก่าเนี่ยมีกลิ่นนะคะที่ผิดปกตินะคะอันเนื่องมาจากการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของไขมันนั่นเองนะคะ ส่วนตัวโปรตีนนะคะโปรตีนที่มีอยู่ในซีเรียลก็สามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้เช่นเดียวกันนะคะเวลาที่โปรตีนมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วเนี่ยผลก็คือจะทำให้สารประกอบซัลเฟอร์สารประกอบซัลเฟอร์เนี่ยก็คือเป็นตัวที่อยู่ในกรดอะมิโนนะคะที่อยู่ในโปรตีนนะคะอย่างเช่นพวกซิสเตอีนนะคะมันจะมีซัลเฟอร์อยู่นะคะการที่ โปรตีนเหล่านั้นเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยมันจะลดการเกิดสารประกอบซัลเฟอร์ซึ่งซัลเฟอร์เนี่ยมันจะทำให้เกิดกลิ่นหอมของข้าวสุก เมื่อเวลาที่เราหุงข้าวสุกใหม่ๆลูกมันจะมีกลิ่นหอมของข้าวสุกเกิดขึ้นนะคะซึ่งเขาพบว่าถ้าข้าวเก่าเก็บไว้นานๆเนี่ยนะคะกลิ่นหอมของมันเนี่ยจะลดลงเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวที่ทำให้เกิดกลิ่นหอมก็คือตัวซัลเฟอร์ที่อยู่ในกรดอะมิโน นะคะซึ่งกรดอะมิโนในโปรตีนนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้ไอสารซัลเฟอร์อิสระเนี่ยมันลดลงนะคะกลิ่นหอมของมันก็เลยลดลงนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะโปรตีนที่เกิดออกซิเดชันไปแล้วเนี่ยมันจะไปขัดขวางการพองตัวของ starch granule ด้วยเนี่ยผลก็คือทำให้ลักษณะของข้าวเก่าเนี่ยเวลาหุงสุกแล้วเนี่ยมันจะแห้งๆแข็งๆนะคะแบบนั้นคือเกิดเจลลดลง starch granule พองตัวลดลงนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเวลาที่ซีเรียลเนี่ยมัน เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างในระหว่างกระบวนการแปรรูปนะคะครูแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเนาะก็คือการเปลี่ยนแปลงของสตาร์ชเมื่อรวมตัวกับน้ำกับการเปลี่ยนแปลงของแป้งสาลีนะคะเมื่อทำผลิตภัณฑ์ขนมอบนะคะทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงของสตาร์ชก่อน เวลาที่สตาร์ชรวมตัวกับน้ำนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะมีคำศัพท์เฉพาะที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะคำศัพท์แรกคือคำว่า swelling swelling คืออะไร swelling คือการพองตัว นะการพองตัวก็คือเมื่อเรา เอาสตาร์ชไปละลายน้ำนะผลก็คือจะทำให้เม็ดสตาร์ชนั้นมันเกิดการพองตัวขึ้นคือบวมพองขึ้นนะคะก็คือน้ำโมเลกุลของน้ำเนี่ยเข้าไปแทรกนะคะไปแทรกอยู่ในโมเลกุลของ starch granule นะคะน้ำซึมเข้าไปใน starch granule นะคะผลคือทำให้เม็ดสตาร์ชเนี่ยมันพองตัวขึ้น นะสังเกตไหมอะไมโลสนะอันนี้ครูใช้อะไมโลสเป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะอะไมโลเพกตินเป็นเส้นสีแดง จากเดิมเนี่ยนะคะอะไมโลเพกตินมันก็จะเหี่ยวๆอยู่ใช่ไหมมันไม่มีน้ำนะแต่พอน้ำมันเข้าไปนะพอน้ำมันเข้าไปแทรกซึมเนี่ยนะคะไอ้เจ้าอะไมโลเพกตินเนี่ยมันก็จะกางตัวออกนะคะเพราะว่ามีโมเลกุลของน้ำไปแทรกอยู่เห็นไหมนั้นอะไมโลเพกตินก็จะพองตัวกางตัวออกนะทำให้เม็ด starch granule เนี่ยพองตัวนะคะเขาบอกว่าการเกิดการ swelling เนี่ยสามารถคืนกลับได้ก็คือเราสามารถที่จะ อบแห้งนะคะไล่น้ำออกไปจากเม็ด starch granule ได้ นะแล้วก็กลับมาเป็น starch เหมือนเดิมนะไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้คือ swelling นะคะก็คือ เอา starch ไปละลายน้ำไม่ได้ให้ความร้อนนะเอา starch ละลายน้ำที่อุณหภูมิปกตินะคะเม็ด starch granule พองตัวได้นะคะเราเรียกว่า swelling นะคะทีนี้ อันนี้เป็นลักษณะของแป้งดิบเนาะก็คือเมื่อเอา เม็ดแป้งนะคะหรือว่า starch เนี่ยนะคะไปละลายน้ำนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราเอาไปให้ความร้อนนะถ้าเราเอาไปให้ความร้อนนะแป้งมันจะสุกใช่ไหมกลายเป็นแป้งเปียกใช่ไหมนะคะซึ่งไอ้การเกิดแป้งเปียกเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะก็บอกว่าแป้งเปียกนั้นมันจะเกิดจากปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการเกิดการ gelatinization นะคะของ starch granule นะ gelatinization เกิดได้อย่างไรนะคะ มันเกิดได้เนื่องจากเมื่อเราเอา starch นะคะไปละลายน้ำแล้วก็ให้ความร้อนนะผลก็คือจะทำให้เม็ด starch นั้นนะคะหรือว่าสารละลายนั้นเนี่ยเกิดลักษณะที่มีความข้นหนืดมากขึ้น นะ starch เกิดการ gelatinization นะคะซึ่งการ gelatinization ของเม็ด starch granule เนี่ยมาดูรายละเอียดลึกลงไปในโครงสร้างของมันนะคะก็คือเวลาที่เราเอา starch เนาะมาละลายน้ำเฉยๆก็เม็ด starch ก็แค่พองถูกไหมธรรมดานะคะแต่ถ้าเราให้ความร้อนร่วมด้วยนะคะเม็ด starch เนี่ยมันก็จะพองมากขึ้นนะพองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอมันพองมากๆเนี่ยอะไมโลสที่มันเป็นเส้นตรงนะลูกมันก็จะหลุดออกมานอกเม็ด starch ไหมอะไมโลสเส้นๆเนี่ยนะคะหลุดออกมานอกเม็ด starch นะพอมันหลุดออกมานะคะมันก็จะทำให้สารละลายนั้นเนี่ยมีความข้นหนืดมากขึ้นนะแล้วเม็ด starch ก็พองตัวมากขึ้นนะแบบนี้เราเรียกว่าการเกิดการ gelatinization นะคะซึ่ง starch ของแป้งแต่ละชนิดจะมีอุณหภูมิในการเกิด gelatinization ไม่เท่ากันนะคะอย่างเช่นถ้าเป็น potato เนาะก็จะเกิดการ gelatinization ที่ประมาณ 56-66 ในขณะที่ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดเนาะจะเกิดการ gelatinization ที่ประมาณอุณหภูมิ 62-72 องศาเซลเซียสนะคะซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยการที่เราจะดูว่า อุณหภูมิไหนเนี่ยที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิด gelatinization ของ starch granule นะคะเขาบอกว่าให้ดูจากการ หายไปนะคะการหายไปของ birefringence จำได้ใช่ไหม birefringence ก็คือกากบาท นะคะเมื่อเราส่องด้วยไอ้เจ้า polarized light นะคะนี่ เวลาที่เม็ด starch ลูกมันพองตัวมากๆมากๆเนี่ยนะคะผลก็คือมันจะทำให้ไอ้กากบาทหรือ birefringence เนี่ยมันหายไป นะคะเมื่อมันหายไปปุ๊บเขาจะเรียกว่าเป็นอุณหภูมิของการเกิด gelatinization ทันทีนะเห็นไหมแค่นี้เองนะคะลูกนะคะก็คือเม็ด starch มันพองมากๆมากๆมากๆนะคะกากบาทก็เลยหายไปเพราะว่าอะไมโลสก็ออกมาอยู่ด้านนอกนะคะ นี่พอมันพองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเห็นไหมนึกถึงคางคกอึ่งอ่างป่ะนะคะพองตัวมากขึ้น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 เรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะแตกออก เห็นไหมคะ เนี่ยเม็ด starch granule แตกออกนะเมื่อเม็ด starch granule แตกออกเนี่ยก็จะส่งผลให้ความหนืดนะคะความเหนียวของแป้งเนี่ยลดต่ำลง นะอันเนี้ย นะ โอเคอ่ะทีนี้เวลาที่ แป้งนะคะมันจะเกิดเจลนะคะหรือ gelatinization ได้เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย มันต้องมีความเข้มข้นที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วเราต้องปล่อยให้เย็นลงนะคะอย่างรวดเร็วนะคะมันถึงจะเกิดเป็นเจลได้ เพราะว่าถ้าคุณยังให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆนะคะถ้าสมมุตินะเราให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง starch granule เนี่ยมันแตกออกเนี่ยมันจะไม่เกิดเจลแล้วนะคะเพราะว่าความหนืดของมันเนี่ยจะลดต่ำลงนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราให้ความร้อนไปถึงระดับหนึ่งเนาะแล้วเราหยุดให้ความร้อนเราทำให้มันเกิดการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะคะมันจะเกิดลักษณะที่เรียกว่าเป็นเจลเกิดขึ้นนะคะก็คือเป็นแป้งเปียกพูดง่ายๆนะคะแต่ มีศัพท์อีกคำหนึ่งที่อยากให้เด็กๆรู้จักนะนอกจากคำว่า gelatinization แล้วก็คือคำว่า retrogradation นะคะ retrogradation retrogradation คืออะไรภาษาไทยเขาใช้คำว่าการคืนตัวคืนนะคออือนอคืนนะคะการคืนตัวนะคะของ เม็ดแป้ง นะคะเกิดได้อย่างไรนะคะเขาบอกว่าการคืนตัวของเม็ดแป้งนั้นนะคะมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ ความเข้มข้นของแป้งเนี่ยมีค่อนข้างต่ำแล้วเราทิ้งให้มันเย็นตัวลงอย่างช้าๆ <laughs> ฟังแล้วงงใช่ไหมจำง่ายๆลูกคำว่า retrogradation นะคะ retrogradation ก็คือการที่จากเดิมเนี่ยแป้งของเราเนี่ยนะคะมันเกิดเจลเพราะว่ามันดูดน้ำเข้าไปในโครงสร้างแล้วทำให้มันพองตัวถูกไหมทีนี้การ retrogradation เนี่ยการคืนตัวก็คืออะไรคือการที่มัน ลดการดูดน้ำนะคือคายน้ำออกมานะคายน้ำออกมาจากโครงสร้างของมัน นะจากเดิมเนี่ยมันดูดน้ำไว้ทำให้มันพองทำให้มันหนืดทำให้มันเป็นเจล ทีนี้มัน พอเราทิ้งให้มันเย็นตัวอย่างช้าๆเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดการ คายน้ำออกมาจากโครงสร้างเห็นไหมผลคืออะไรผลคือเห็นไหมจากเดิมเนี่ยเม็ดสตาร์ชพองๆอยู่ใช่ไหมพอคายน้ำออกมาปั๊บมันก็จะเหี่ยว เห็นไหมเม็ดสตาร์ชจะเหี่ยวลงนะคะในขณะที่อะไมโลสนะคะอะไมโลสที่อยู่ด้านนอกนะที่เป็นเส้นๆเนี่ยพอคายน้ำออกไปนะคะมันก็จะเกิดการรวมตัวกัน นะตัวอะไมโลสมันก็จะมารวมตัวกัน นะคะเป็นเกลียวๆนะคะมารวมตัวกัน นะเนี่ยผลก็คืออะไรผลก็คือทำให้ลักษณะของแป้งเนี่ยความหนืดมันลดลง นะคะนึกถึงเวลาที่เรากินราดหน้ากินไปนานๆนะกินตอนแรกร้อนๆก็ยังข้นหนืดดีอยู่ใช่ไหมแต่พอกินไปนานๆน่ะนะคะคือเหมือนเราทิ้งให้มันเย็นตัวนะคะผลก็คือความหนืดของมันจะลดลงอันเนื่องมาจากการเกิดการ retrogradation หรือการคืนตัวของเม็ดแป้งนั่นเองนะคะก็คือจากเดิมดูดน้ำเข้าไปทำให้มันพองทำให้มันหนืดนะคะพอเย็นลงปั๊บมันก็ คายน้ำออกมานะคะทำให้มันเหี่ยวทำให้ความหนืดของมันลดลงนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากนี้อะ ถ้าในขนมปังถ้ามันเกิดขึ้นในขนมปังในขนมเค้กเนาะมันก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเกิดการ staling staling หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าการเก่าเก็บ โอ้ชื่อดูเก๋เนาะนะคะการเก่าเก็บก็คือเก็บขนมปังไว้นานๆนะคะมันจะเกิดลักษณะที่แบบ มันไม่เหมือนเดิม <laughs> จำง่ายๆว่ามันไม่เหมือนเดิม ขนมปังที่อบมาจากเตาใหม่ๆสดๆ คือขนมปังที่อร่อยที่สุดนะคะแต่พอเราทิ้งไว้นะคะ มันก็จะเกิด ลักษณะเนื้อสัมผัสที่ต่างออกไปจากเดิม นั่นเพราะว่า starch ที่อยู่ในขนมปังลูกมันเกิดการ retrogradation นะคะก็เกิดการคืนตัวคายน้ำออกมานะคะจากโครงสร้างทำให้จากเดิมเนี่ยมันอุ้มน้ำไว้เนื้อขนมปังก็มีลักษณะนุ่มๆพอมันคายน้ำออกมาจากโครงสร้างนะคะเนื้อขนมปังก็จะมีลักษณะ ที่แห้งขึ้นร่วนขึ้นนะคะซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเราสามารถนะคะเราสามารถ reheat นะคะหรือว่าให้ความร้อนนะคะกับขนมปังนะคะแล้วทำให้มันเกิดการพองตัวกลับขึ้นมาใหม่ได้นะคะ นี่เราให้ความร้อนกับมันนะคะมันจะเกิดการพองตัวกลับขึ้นมาใหม่ได้แต่การพองตัวนั้นจะเกิดเฉพาะอะไมโลเพกตินเท่านั้นนะคะในขณะที่อะไมโลสนะคะเมื่อเกิด retrogradation แล้วนะคะเมื่อมันคายน้ำออกมาแล้วเนี่ย มันไม่สามารถดูดน้ำเข้าไปในโครงสร้างได้อีกนะคะแม้คุณจะให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่งก็ตาม นะคะมันไม่สามารถดูดน้ำกลับเข้าไปได้แล้วนะคะเขาเรียกว่าอะไมโลสนั้นมันเกิด retrogradation แบบไม่ผันกลับ นะก็คือเกิด retrogradation แล้วเกิดการคายน้ำแล้วไม่สามารถดูดน้ำกลับคืนมาได้อีกนะในขณะที่ถ้าเป็นอะไมโลเพกตินนะคะเมื่อเกิด retrogradation แล้วมันสามารถที่จะดูดน้ำกลับเข้าไปใหม่ได้โดยการให้ความร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ เรากินขนมปังเนาะเก็บไว้นานๆเงี้ยมันเนื้อสัมผัสมันไม่ได้แล้วเราเอาไปอุ่นให้มันร้อนขึ้นนะคะก็จะทำให้มันกลับมานุ่มขึ้นนะคะแต่แน่นอนเนาะมันไม่นุ่มเหมือนกับตอนที่ออกมาจากเตาใหม่ๆนะคะ อ่ะ ต่อเนาะอันนี้เราพอจะนึกภาพออกนะคะทีนี้เราลองมาดูการเปลี่ยนแปลงของแป้งสาลีในผลิตภัณฑ์ขนมอบเมื่อกี้ครูก็เกริ่นไว้แล้วแหละนะคะว่าถ้าเราเอาแป้งสาลีมาผสมน้ำแล้วมาทำการนวดนะคะมันจะเกิดลักษณะที่เป็นโดขึ้นมาอ่านว่าโดนะลูก D O U G H นะคะอ่านว่าโดนะคะโดคือภาษาไทยใช้คำว่าก้อนแป้งนะ ก็คือลักษณะของแป้งที่มีความเหนียวเนี่ยมีความนุ่มนะอันนี้เราเรียกว่าโด และไอ้เจ้าโดเนี่ยลูกนะคะมันสามารถที่จะกักเก็บนะคะก๊าซไว้ในโครงสร้างได้ ทำให้เกิดลักษณะเฉพาะตัวของผลิตภัณฑ์ขนมอบ นะคะแน่นอนอีตัวที่ทำให้มันเกิดโดนั่นก็คือกลูเตนจำได้ไหมเมื่อกี้นี้ที่ครูให้ดูเนาะก็คือเจ้า อ่ะไม่มีอ่ะย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ การเกิดกลูเตนเนาะเกิดจากอะไรเกิดจากโปรตีนในแป้งสาลี2ตัวรวมตัวกันกับน้ำนะคะนั่นก็คือไกลเอดินกลูเตนินนะคะมันมารวมตัวกับน้ำนะคะแล้ว ฟอร์มเป็นกลูเตนขึ้นมาซึ่งกลูเตนเนี้ยมันมีความแข็งแรงมันเป็นโปรตีนที่มีความแข็งแรงยืดหยุ่นสูงนะทำให้สามารถกักเก็บอากาศไว้ในโครงสร้างได้นะเวลาที่ขนมปังนะมันขึ้นฟูนะมันเกิดจากยีสต์ใช่ไหมผลิตก๊าซขึ้นมานะคะ ทำให้ เมื่อเราเอาไปอบแล้วเนี่ยนะคะก๊าซนั้นระเหยไปแล้วเนี่ยแต่โครงสร้างของขนมปังเนี่ยมันยังฟูอยู่ได้นะคะเพราะว่าเจ้ากลูเตนเนี่ยมันมีความแข็งแรงนะคะ โอเค ต่อ นะจบนะคะสำหรับ เจ้าผลิตภัณฑ์นะคะ ซีเรียลนะคะครูสรุปสั้นๆเท่านี้แล้วกันนะคะส่วนเรื่องของแป้งดัดแปลงหรือ modified starch นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยเรียนทีหลังอีกทีแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าบทนี้ก็สรุปสั้นๆได้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ